เอาเลย
ครับ สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่อยู่ทางบ้าน มื้อนี้ก็มาพ้อช่องบ้านน้อยดอนคองคือเก่าพี่น้อง คือเก่าคือเดิม มาเจอกันอยู่แก้มลิงอีกแล้ว รายงานสภาพอากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ฟังกัน เมื่อวาน มื้อก่อน มื้อก่อนพี่น้องเอ้ย ฝนตกว่ามันฟ้ารั่ว ตกคักตกแน่ ตกเป็นชั่วโมง เกือบ 2 ชั่วโมง คักแน่ซะ มื้อนี้ก็ฟ้าเป็นยางย่วยๆ อยู่ เฮ็ดจั่งใดบุนี่ กล้าบ้านน้อยดอนคองก็ขึ้นบ่ทันได้อยู่พี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ให้หลานมาสระน้ำตะกร้าให้ เอาเครื่องสูบออก ตกก็ดี บ่ตกก็ดี เก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่งคือเก่า บ้านเมืองใต้เฮา พี่น้องเลี้ยงงัวบ้านเมืองใต้ ก็สิฮ้อนอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว หลังนี้เมื่อยไปแล้ว ไป ตามเบิ่งเรื่อยๆ พี่น้อง เพิ่นสิไปเลี้ยงไสมื้อนี้ พี่น้องเอ้ย ชีวิตเลี้ยงงัว ฝนสิตกฟ้าสิฮ้องก็ต้องไป ทำตามหน้าที่ ช่วงนี้ฝนตกก็ไคอยู่ หญ้าก็ได้ป่งขึ้น ให้งัวได้กินอยู่ดอก มื้อนี้ลมนิ่งอยู่พี่น้อง ไคอยู่หน่อยหนึ่ง แต่ก็บ่ปานใด ใบไม้ยังปลิวอยู่ ธรรมชาติแถวแก้มลิงพี่น้องเอ้ย เห็นก็เลยอิจฉาเพิ่นอยู่ดอก บ้านตูมบ่ได้ บ้านดอนตูม เพิ่นมีแก้มลิงก็สบาย เดือนมีนาเมษา พอได้เกี่ยวข้าวแล้วก็เฮ็ดนาปังต่อได้อีก สุดยอดอยู่ดอก แต่บ้านดอนตูมบ่อยากได้ ย่านบ่มีหม่องเลี้ยงงัวว่าซั่น โอ้ คิดได้จั่งใดบุนี่ อันนี้ก็สิลงไปทางพุ้นคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย ลงในคึมในมูล ไปตามเบิ่งเรื่องงานกันเรื่อยๆ พี่น้อง สิเลี้ยวสิอวยหม่องใด นี่ครับพี่น้องเอ้ย ฝนตกมาก็มีหญ้ามีหยังให้ได้อยู่ได้กินอยู่ งัวก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้จักสิเป็นจั่งใด ตกก็ดี บ่ตกก็บ่ดี ไป ผู้คุม ไปทาง มานี่ มานำมันน่ะ เร็ว มาเร็ว ฮอดหม่องเลี้ยวหม่องอวยแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วพอได้อยู่ได้กิน เล่นบ่ลูกเอ้ย ตรงอยู่ดอก พอให้ได้อยู่ได้กินอยู่ บ่ขี้ร้ายดอก
ถุงยามลูกหนังกะติกค่อยของบ่วางเลยวะ
มาทางนี้แล้วมัน ย่างโดยๆๆๆ มาแล้ว ผู้สาวกับผู้บ่าว นี่ล่ะหม่องเคยอยู่เคยกินพี่น้องเอ้ย ก็สิพาลงไปเลี้ยงนี่อีกแหละ <laughs> คืออ้วนมาลักกักแท้ เข้าไปบ่ได้ดอก เขาล้อมไว้อยู่ ไป หากินทางใหม่ไป เข้าไปบ่ได้ดอกเด้อ อู้ ลงไป
จอบอีกแล้ว พยาบาล
ไป หม่องนี้เขาบ่ให้เข้า แน่ ได้ดอก เพิ่นบ่ให้เข้า เพิ่นบ่ให้เข้า อันนี้ก็สิลงในคึมอีกคือแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> ลงไปพุ้นในเรือหลุบพุ้นล่ะ แต่มีเวลาก็สินำลงไปฟังมูล ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ช่วงนี้ข้าวน้ำซ้ำปลายังบ่ทันได้แล้วเลยพี่น้องเอ้ย ยากอยู่ ข้าวนาปลาแล้ว สิลงไปเก็บภาพอยู่ในมูล อยู่ในหลุบให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ไปลูกไป บ่มีหยังให้กินดอก นี่มาละ บ่มีหยังให้กินเด้อ ไปไป หากินเองเด้อ ไป ตกก็สิตกพร้อมกันนี่พี่น้อง ทางนี้ก็ได้ คืนวาน นำโน่นนั่นปันฟ้าหัวว่า โอ้ย ยอมแพ้เลย คันตกแฮงหลายก็ได้ บ้านน้อยดอนคอง ไปบ่รอดคือกัน ดีอยู่ บ่ค่อยมีลมปานใด คันมีลมนี่ก็ว่า พอมาฮอดหม่องกินก็สิลงในคึม ลงในหลุบ บ้านเฮาเอิ้นหลุบ หาอยู่หากินไปเรื่อยๆ จนว่ามุมมือไปแล้ว ชีวิตคนเลี้ยงงัวพี่น้อง ฝนสิตกฟ้าสิฮ้องก็ต้องไป เขามีบุญมีทานอยู่ทางพู้น ทางบ้านปลาขาว มื้อนี้ว่าจะไปเก็บภาพพี่ให้น้อง ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอยู่ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเอฟซีที่เข้ามาเบิ่งให้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ที่บ่ถิ่มบ่ปะกัน ก็มาติดตามให้ตลอด บ้านน้อยดอนคองบ่มีหยังสิมอบให้เป็นกำลังใจ นอกจากคำอวยพรให้สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า เดี๋ยวคลิปต่อไปสิพาพี่น้องลงไปในคึมในหลุมให้เบิ่ง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ